วันนี้มิตรถาพาไปเที่ยวจะพา จะนำท่านมาดูการฝึก การเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ของเด็ก ของของเด็กๆนะครับ ซึ่งที่นี่เขา อยู่ที่อิมพีเรียลชั้นห้าซึ่งมีการรับจ้างสอน
ไม่เย็นเลย
การสอนสเก็ตน้ำแข็งให้กับเด็ก เพื่อที่จะฝึกทักษะและนำไปแข่งขันในโอกาสต่อไป
ไม่รู้ว่าไม่ได้ ไม่ดู เอ้ยไม่มากันไหนดีครับ ไงสบายดีครับ
ซึ่งในการฝึกครั้งนี้ก็จะมีอาจารย์ผู้ชำนาญงานมาเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ